ตาบุญเป็นชาวนาที่ขยัน อยู่ที่บ้านต้า ตำบลต้า อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย ทำนาด้วยวิธีแบบดั้งเดิม ใช้ควายช่วยทำนา เพื่อลดต้นทุนในการทำนาในแต่ปีของตาบุญ
วิธีปลูกนาทุกคนจะช่วยกันดำนาแบบปักดำ ช่วยกันเสร็จงานลงได้ด้วยความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ตกเย็นดำนาเสร็จก็เลี้ยงข้าวทานอาหารพร้อมหน้ากันตามวิถีชีวิตชาวชนบท
ตาบุญเดินดูข้าวในนา เพื่อตรวจดูวัชพืช หอย ปู หนู ที่จะมาทำให้นาข้าวเสียหาย เพราะข้าวเพิ่งออกรวงสวยงาม และตาบุญก็พาเพื่อนบ้านมาดูว่าเมล็ดข้าวเม็ดเต็มหรือเปล่า แต่ปีนี้ข้าวตาบุญมีความสวยงามมาก ตาบุญดีใจมาก ได้เวลาเกี่ยวข้าว เพื่อนบ้านที่ตาบุญเคยไปช่วยเขา ตอนนี้ถึงเวลาเกี่ยวข้าวตาบุญ ทุกคนก็มาช่วยตาบุญเกี่ยวข้าว จนเสร็จ
ตาบุญก็นำข้าวที่เกี่ยวเสร็จมาขึ้นกองจนแห้งได้ที่ ก็ทำการทำลานตีข้าว ทุกคนก็ช่วยกันตีข้าวในลาน จนเสร็จแล้วก็นำขนใส่กระสอบ แล้วนำยกขึ้นรถ เพื่อจะนำไปเก็บที่โรงเก็บข้าว ที่บ้านตาบุญเตรียมไว้
และหลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ตาบุญกับเพื่อนบ้านก็ได้พากันขนกระสอบข้าวขึ้นรถเพื่อนำไปขายให้พ่อค้าที่ตลาดในเมือง ปีนี้ราคาไม่ค่อยดีตาบุญก็ได้เงินพอใช้ค่าปุ๋ยค่ายาได้พอใช้จ่าย และหลังจากนั้นก็แวะซื้ออาหารมาเลี้ยงเพื่อนบ้านที่มาช่วยงานได้อิ่มทั่วหน้ากัน ละครเรื่องนี้แสดงให้เห็นวิถีชีวิตการทำนาแบบเดิม ต้นทุนการผลิตก็ต่ำ ราคาไม่ดีแต่ก็ไม่ขาดทุนอยู่ได้ แต่ถ้าราคาแพงสักหน่อยเกษตรกรก็จะได้เงินมากตามตัว